ร้านเขาอยู่ก่อนถึงแยกคลองตันซ้ายตรงที่รถออกมานี่นะถนนปรีดีพนมยงค์ใจมากินก๋วยจั๊บพอเลี้ยวเข้ามาเมนูเขามีมากมายกว่าที่คิดในขณะที่เดินสำรวจเมนูอยู่นั้นสว่างแห่งหมูกรอบก็เรียกหาตกลงกินก๋วยจั๊บเหมือนเดิมแหละ
เราเลี้ยว ถนน ตั้ง พอ แต่ แสง ตก หอมฉุย
เสียงมันช่างไพเราะยิ่งร้านนี้เขาให้เครื่องเยอะอยู่จั๊บสตาร์ทห้าสิบบาทแล้วเราก็มองเห็นร้านน้ำเต้าหู้ข้างหลังใจว่ากินก๋วยจั๊บเสร็จแล้วจะไปซื้อหมูกรอบไม่ถึงกับกรอบฟันแต่เนื้อหมูก็นุ่มดีแล้วก็หนังไม่เหนียวเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
ร้าน ก๋วย แล้ว ตั้ง ตัวหมู แตก แล้วก็
ธรรมดาผมจะแจกวันอังคารกับพฤหัสแจกทุกอังคารแจกไชเท้าวัน วันพฤหัสแจกผักกาดดอง
กินไม่หมดไม่เป็นไรนะพี่
ไม่เป็นไรพี่
ซุปนี่ถ้ากินกับข้าวน่าจะโอเคเพราะความซุปมันก็จะมีความเค็มนิดๆนี้คือมีไส้ด้วยบางร้านเขาก็จะไม่มีไส้ถ้าทำไม่ดีมันจะมีกลิ่นร้านนี้ที่กินคือไม่มีกลิ่นเลยน้ำเขาก็ไม่เค็มเกินไปกินได้เรื่อยๆที่นั่งกินก็นั่งดูเมนูในร้านเมนูเขามีค่อนข้างเยอะแค่เฉพาะบางส่วนใครมากินร้านนี้รอไม่นานทีมงานเขามีหลายคนร้านที่ต้องกลับมาซ้ำแน่นอนมาต่อด้วยร้านน้ำเต้าหู้ข้างหลังน้ำขิงกับน้ำเต้าหู้กับบ้านน้ำเต้าหู้กับน้ำขิงเขาเข้มข้นเลย
เค แล้วร้าน บาง พอ แต่ร้าน ตัว ขณะ เมนู มี ใคร เพราะว่า เป็นร้าน เสร็จแล้ว ซื้อน้ำ ร้านนี้ ซ้ำแน่นอน